ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel ทูเจฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับเบาจิมเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับผมจะพามาชมนะครับพามาเปิดราคานะครับงัวแม่สาวทั้ง5ตัวนะครับพร้อมย้ายคอกทุกตัวนะครับเดี๋ยวจะมีตัวใดเป็นจังไดแน่นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับนี่อยู่ข้างหลังผมนะครับผมก็เพิ่งเฮ็ดหัวมาใหม่นะครับหัวอยู่ข้างหลังก็เป็นหัวผูกหัวครับแจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนี่นะครับเป็นตัวแรกเลยนะครับนี่นะครับเป็นแม่สาวอายุรุ่นเล่าข้าวเดียวกันนะครับนี่นะครับแม่สาวตัวนี้จะมีตำหนิที่หูนิดนึงนะครับมีไซส์ถึงเชือกนะครับนี่นะครับ
นะครับเอาแม่สาวนะครับ
นี่นะครับหูแหวงนิดเดียวนอกหันบ่มีหยังนะครับนี่นะครับดูการยืนนะครับ การยืนขาสั้นๆนะครับส่วนสูง125นะครับบวกลบนะครับ นี่นะครับ งัวเครื่องดำนะครับเป็นงัวเครื่องดำอายุแม่สาวรุ่นเล่าข้าวเดียวกันนะครับนี่นะครับที่เอามาผูกเรียงๆกันนะครับกับรักหัวใหม่ นี่นะครับพาชมนะครับนี่นะครับเล็บหน้าเล็บหลังนะครับนี่นะครับ เล็บหน้าเล็บหลัง คอเคอนะครับ คอเคอสวยนะครับ คอดีนะครับนี่เล็บหลังนะครับเล็บหลัง นี่นะครับ นี่นะครับทั้งคู่เลยนะครับสวยงามนะครับสำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับนี่นะครับ นี่เดี๋ยวถอยให้ดูยาวๆเลยนะครับ ชมรอบตัวนะครับ นี่นะครับรับประกันขาทกขาถอนนะครับสำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับเดี๋ยวยืนให้เขาเบิ้งเนี่ยครับในกล้องดูนะครับ นี่นะครับ แข้งขานะครับ สวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่ราคานะครับถ่ายคลิปนะครับสำหรับแม่สาว4ตัวนี้เปิดราคาเท่ากันนะครับเดี๋ยวคอยมาต่อรองกันนะครับเดี๋ยวแม่สาวนี่นะครับถ้าใครสนใจนะครับเอาตัวนี้เป็นแม่สาว หมายเลข1นะครับตัวแรกนะครับตัวนี้เอาตัวที่2นะครับเป็นแม่สาวตัวที่2นะครับนี่นะครับ พาชมเลยนะครับแม่สาวตัวที่2นะครับนี่ เป็นงัวไทยบรามันนะครับนี่นะครับ ดูแข้งขานะครับเล็บเล็บนะครับ งัวเครื่องดำนะครับนี่นะครับเล็บเล็บสวยนะครับ เดี๋ยว <laughs> ขึ้นมายืนอันนั้นแท้เดี๋ยวให้ยืนสวยๆนะครับแม่นี่ยับออกไปก่อนนะครับ แม่ขายาวๆ เนี่ยมาเบียดกันระบาดเที่ยนี่ เอามาเบียดแนวใด เดินหน้าเดินหน้าเดี๋ยวเอาแม่นี่ออกมาก่อนนะครับ หัวมาเบียดกันแล้ว นี่เอาแม่นี่ให้ชมเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวผม ยับหัวแป๊บหนึ่ง <laughs> มาพี่ โอ้ย มาปิดกันไว้แล้วนะครับ นี่นะครับจะประมาณนี้นะครับแม่สาวตัวนี้นะครับ ตัวบ่ค่อยสูงซ้ำตัวนี้นะครับส่วนสูงก็น่าจะ120นะครับ120บวกนี่นะครับ ดู ต่างข้อนะครับต่างข้อดู สะดือนะครับนี่นะครับ ห่วงนุ่มสวยๆนะครับห่วงนุ่มสวยๆนี่นะครับ สำหรับแม่สาว ตัวที่สองนะครับ
Okay.
เอาตัวที่สามนะครับ <coughs> ตัวที่สามนี่นะครับขายาวๆนะครับขายาวๆติดหูนะครับ นี่นะครับ ขายาวๆติดหูหูใบหูใหญ่ๆนะครับนี่นะครับ ใบหูใหญ่ๆใหญ่ๆขายาวๆนะครับนี่นะครับ พาชมรอบๆตัวนี่ครับ แข้งขาหางนะครับเป็นงัวเครื่องดำเบิดสุโตนะครับงัวเครื่องดำ นี่นะครับ พาชมนะครับนี่ นะครับจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เล็บหนานะครับ เล็บหนาเล็บหนาเห็นบ่น้อ <laughs> นี่นะครับเล็บหนานะครับ นี่เล็บหลังนะครับ เดี๋ยวเล็บหลังพาชมคอขานะครับนี่นะครับ เล็บหลังเพิ่นนะครับสำหรับแม่นี่นะครับ นี่นะครับพาชมตัวเต็มๆนะครับเดี๋ยวถอยให้ดูเลย สำหรับแม่นี่นะครับก็ เป็นแม่ ตัวที่3นะครับแม่เหล็ก3คือกันนะครับเพราะว่างัวทั้ง4แม่เดี๋ยวเราเอามาเปิดราคาทอกันนะครับเดี๋ยวเอาแม่ตัวที่4นะครับวันนี้ แม่ หัวหล่นๆนะครับแต่ว่าหัวหล่นๆนี่มันได้ทำเขานะครับนี่สำหรับแม่นี่นะครับหัวหล่นๆนี่นะครับ ถอยให้ดูนะครับแข้งขานะครับ แข้งขานะครับ ขาหลังนะครับเล็บหลังนะครับ เล็บหลังคอนะครับคอหลังนี่นะครับ เล็บหลังนี่เล็บหนานะครับคอหนานะครับนี่ คอขาทั้งหนานี่นะครับเล็บเพิ่นนะครับจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวชมตัวเต็มๆยาวๆนะครับ แม่นี่ก็สูงประมาณ120นะครับ บวกขึ้นกันนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะ มาเว้าเรื่องราคานะครับสำหรับ งัวซีแม่นี่นะครับแม่ตัวที่หานี่ก็ราคาต่างกันนะครับสำหรับซีแม่นี่นะครับเปิดราคาไว้ 48,000 บาทนะครับสามารถต่อรองได้นะครับหรือเขามาชมตัวจริงได้นะครับ แม่หมายเลข1นี่นะครับหมายเลข2นะครับ นี่ก็หมายเลข3หมายเลข4นะครับเปิดราคา ทอกันเท่ากันนะครับเดี๋ยวค่อย มาต่อราคาต่อรองราคาเอานะครับให้มักแม่ใดนะครับก็จังติดต่อสอบถามมานะครับสำหรับแม่นี่นะครับลูกสาว CY096 นะครับมีใบเกิดนะครับ แม่นี่นะครับลูกสาว CY096 ไอ้ลูกนี่นะครับ พาชมเลยนะครับ แม่ลูกสาว CY096 นี่นะครับ แข้งขานะครับเล็บนะครับ นี่นะครับ หัวโลนๆสวยๆเชื่องๆนะครับกำลังติดคนนะครับ แม่สาวตัวนี้นะครับ กำลังติดคนแล้วช่วงนี้ ป้อนกล้วยดีหลายนะครับ สำหรับแม่สาวลูก CY096 นะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้ 85,000 บาทนะครับ นี่นะครับ 85,000นะครับ 85,000ตัวนี้ก็48,000นะครับ สำหรับ4ตัวนะครับ แม่สาว4ตัวนะครับ นี่นะครับ นะครับก็เรื่องเล่าโดยประมาณนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนพิกัดคอกนะครับ ก็ตั้งอยู่ บ้านไม้เจริญตำบลนาสมัยอำเภอตะการพืชผลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เบอร์โทรก็093นะครับ364 7720นะครับเขามาชมตัวจริงได้นะครับ ต่อรองได้ทุกตัวนะครับกับเบอร์โทรของบ่าวจิมเองนะครับผู้ใดสนใจก็จังโทรมาติดต่อสอบถามเอานะครับ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ